นิ่งนั่งนิ่งนิ่ง ขอตาหน้าน้องมือนึงถ่ายกล้องมือนึง พลิกน้ำเนาะ
อย่าเล่นน้ำเด้อ
อย่าจับน้ำลูกเอามือขึ้นครับเอามือขึ้นอย่าเอามือจับน้ำครับ
เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าเรือ
น้ำจะเข้าเรือ จ๋า โอ้ยมาอย่าเท้ามาน้ำโบนั้นของอ่ะ
โอ้โหใช้แรงงานเราอะเนี่ย <laughs> ขอกล้องหันหน้าหน่อยกล้อง
เจ้า เอาฉีกไหมนี่นะเอาฉีกไหมนี่ มันมันได้มันนะ แบบนั้น อุ้ยน้ำสวย น้ำสวยอ่ะ น้ำสวยอ่ะ
โอ้เย็นจังเลย
เอ้ยไม่ต้องมาเปียกเขา เป็นไงคะ ลงดีกว่า ใส่เสื้อก่อน
เขาอยากกระโดดน้ำเล่นแล้ว
โอ้
พี่ได้ไหวเลยแจ็คกี้ไหวแล้วน้ำน่ะ
เว้ย ถึงแล้วถึงแล้ว แค่ไหน สี่สิบเนี่ยมั้งครับ
ว่าแกครับ
อ๋อเพื่อนรอไปอีกรอบนึงใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อ
ไม่งั้นมันไม่ว่าง
ครับ
ระวังมือข้างซ้ายนะครับถ้าใครนั่งข้างนี้
เอามือเข้ามานะครับเอามือเข้ามาครับ
หันหลังไปนู่นนะวางมือข้างขวา จับเรือก่อนด้วยครับคนมีอยู่ข้างหน้า
จับเรือ
จับเรือหน่อยกิ๊กจับเรือหน่อย จับเรือหน่อย
มือมือเด็กมือ
ระวังมือนะระวังแขน
จับเรือจับเรือเดี๋ยวจับก่อนขึ้น
อ่าครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย
จับจับให้เพื่อนไปก่อน
ขึ้นไป
อ่ะขึ้นไปลุกขึ้นไปก่อน
เอาของขึ้นเลยกิ๊ก
ขึ้นไปขึ้นไป
เก็บของขึ้นเลย
ขึ้นไประวังระวัง
กลัวเรือมันไปเด้อ
เอาถอยไปเลยเดินหน้าอีกก่อน
เอาเดินหน้าไปเดินหน้าไป
อ่ะพ่อ
อ่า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 
ชื่ออะไรนะครับที่อยู่ในตั๋วเนี่ย
พี่เต้ยครับ
เต้ยเนาะ
ครับผม สองแพติดกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเรือมันเอียงอยู่นะ
ของขึ้นก่อนด้วยครับ
หอมน้ำชี
ไม่ได้กินนะมาเยอะแยะ
มามามาถึงแล้วทำยังไงครับดีใจไหมครับ
ไม่ได้เล่นน้ำ
ไม่ได้เล่นน้ำ ไม่ได้หนาวอ่ะ ไม่ได้เล่นน้ำเลย ใช่อยากให้นานาลงไปด้วย